จุดเกิดเหตุตึก 30 ชั้นพังถล่มนะคะ ในพื้นที่อาคารสำนักงานของสตงแห่งใหม่ ที่อยู่ใกล้กับทางโซน JJ Mall นะคะคุณผู้ชมล่าสุดทางนางสาวทวิดากมลเวชรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ลงพื้นที่มาพร้อมกับทางพลตำรวจเอกอดิศร์งามจิตสุขศรีที่ปรึกษาผู้ว่ากทมนะคะ ภาพรวมค่ะวันนี้จะมีการเพิ่มกำลังนะคะ จากทีมกู้ภัยนานาชาติ พร้อมกับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่มีความทันสมัยนะคะ รวมถึงนำเครื่องมือนะคะ ที่มีการสแกนหาบริเวณใต้ซากปรักหักพังได้ เพื่อเร่งการช่วยค้นหาผู้สูญหายค่ะ ที่ขณะนี้ยังมีภาพรวมการสูญหายอยู่อีกเกือบ 80 คนค่ะ
มาเสริมเพิ่มเติมเพราะว่าตอนนี้พอเราปล่อยเราก็ปล่อยให้หน้างานทำงาน แล้วก็เซตระบบที่หน้างานนะคะ ก็คือเรามีคนของเราเป็นผู้บัญชาการอยู่หน้างานอยู่แล้ว ก็คือท่านผอ.สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็คุมปฏิบัติการทั้งหมดแล้วเราก็คุมอยู่ที่ EOC เชื่อมกันแต่ทีนี้เนี่ยช่วงที่ผ่านมาสักวันหนึ่งเนี่ยมันมีความขลุกขลักนิดหน่อย เรื่องของการสื่อสารกลับไปที่นู่นทั้งในเรื่องข้อมูล ทั้งในเรื่องของระบบ เข้าใจว่าสงสัยจะมีการใช้ช่องสัญญาณเยอะอาจจะแจมนิดหน่อย แล้วพอดีวันนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ เรามีทีมนานาชาติมาช่วยค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการ dispatch หน้างาน เพราะว่าพอเรามีทีมนานาชาติมาเนี่ยเดี๋ยวถ้าหมดวันนี้มีทีม support มาด้วยเนี่ยมันจะเกิน100 คน ทีนี้การจัดการโซนนะคะ A B C D เนี่ยมันต้องจัดโซนลง แล้วก็เราจะมาช่วยเรื่องการสื่อสารด้วย พูดง่ายๆ คือจะมาทำงานแอดมินให้ที่พื้นที่ แล้วก็จัด operation แล้วก็ช่วยประเมิน หน้างานร่วมว่าจะสามารถบริหารจัดการหน้างานเนี่ยให้เขาทำงานได้สะดวกไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง เพราะว่าตอนนี้มันก็เข้าวันที่ 3 แล้วเนาะซึ่งพอเข้าวันที่ 3 เนี่ยมันต้องยิ่งอาจจะต้องรีบยิ่ง เร่งมือให้ไปถึงตัว เพราะว่าตอนนี้เรื่องของการวิเคราะห์ว่า กองโครงสร้างซากที่ลงมาเนี่ยมันมีจุดไหนแข็งแรง จุดไหนที่ไม่แข็งแรงหรืออะไรเงี้ยตอนเนี้ยก็จะทำได้เต็มที่มากขึ้นค่ะ
อาจารย์ทีมนานาชาติที่มาช่วยตอนนี้มีประเทศไหนมาบ้างล่ะคะ สารใครยังไงบ้าง
ทีมนานาชาติตอนนี้เนี่ยก็ มีตอนนี้เท่าที่ทราบเนี่ยนะคะที่อยู่ตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีทางทีมของจีนมา แล้วก็เมื่อวานนี้ตอนประชุมกับท่านนายกกับท่านรองนายกภูมิธรรมท่านก็กรุณาประสาน ก็มีทีมของอิสราเอลนะคะซึ่งก็จะมีอุปกรณ์ในเรื่องการช่วยเรื่องสัญญาณชีพมาให้เรา แล้วก็ท่านทูตเมื่อเช้าท่านทูตสหรัฐก็ไปแวะที่ EOC เพราะฉะนั้นก็จะช่วยเราในแง่ของการส่ง Special Force มา ซึ่งก็ตอนนี้อยู่ที่หน้างานหมดแล้วนะคะ เตรียมที่จะเข้าร่วมปฏิบัติการกับของเราเลย เขาเองก็ความชำนาญเขาก็มีเนาะความเชี่ยวชาญเขาก็สูงน่าจะช่วยเราได้เยอะขึ้น
ค่ะ ต่อเลย เขาจะมาช่วยในด้านอะไรเป็นพิเศษคะ
คืออย่างของทีมอิสราเอลนะคะเขามีเครื่องมือที่เป็นการสแกนวัดสัญญาณชีพ แล้วมันก็สามารถทะลุซากปรักหักพังได้ในประมาณ 20 เมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยความคาดหวังของเราที่จะเจอ เอ็กซเรย์เข้าไปแล้วเจอทั้งร่าง แล้วก็เจอสัญญาณชีพด้วยก็จะสูงก็คือเราเอาหมดอะค่ะเพราะเราต้องการเอาคนออกมาเราไม่หยุดอย่างที่ท่านผู้ว่าพูด ในขณะเดียวกัน Special Force ที่เป็นทีมของที่มาเนี่ยเขาก็มีความสามารถในการที่จะเข้าสู่พื้นที่แบบนี้ การค้ำยันการทำให้เกิดความปลอดภัยในการที่จะรีบเข้าปฏิบัติการเข้าไปด้วย ก็จะได้มีแรงเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราปฏิบัติการ 24 ชั่วโมงเนี่ยมาเข้าวันที่ 3 มันต้องมีการผลัดเจ้าหน้าที่ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการได้ทีมที่เขามีทักษะสูงมาเสริมเนี่ยมันก็จะทำให้เราทำงานได้แบบต่อเนื่องแล้วก็เร็วขึ้นค่ะทางเมื่อเช้านี้ท่านผู้ว่าโชว์นะคะ เป็นเครื่องสแกนน้ำหนักก็จะประมาณ 3 กิโลได้นะคะ ที่สามารถที่จะเอาผู้เชี่ยวชาญเนี่ยขึ้นเครนไป เอาตัวนี้สแกนทะลุตัวซากปรักหักพังได้ ความสามารถของเขาประมาณ 20 เมตร ก็ให้คาดหวังว่าจะสามารถ locate ตำแหน่ง พอ locate ตำแหน่งได้ปุ๊บเนี่ยผู้เชี่ยวชาญที่มาจากนานาชาติเนี่ยก็จะสามารถช่วยเรา targeted แล้วก็ลงเข้าได้ดีขึ้น เพราะตอนนี้การประเมินเรื่อง structure เรื่องอะไรเนี่ยก็ทำอยู่เพื่อให้เข้าได้เร็วขึ้นค่ะ